Morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าโอ้แซ่บตา ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสิบเอ็ด ง่วงมาก แต่เราไปแปรงฟันแล้วก็ เราไปกินข้าวเช้ากัน Morning เรียบร้อยนะคะ ออกจากบ้านกัน ออกจากบ้านออกจากบ้านจะว่าสิ เขียวแล้ว ตาไม่เคยเลยอะ เนาะ
วันนี้มาโรงเรียนสายนะคะหกโมงครึ่งนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายหนู บ๊ายบายวนบ๊ายบาย ไปแล้วอุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมพันด้วย นี่วันนี้เราต้องเข้าห้องประชาสัมพันธ์นะคะทุกคน นี่คือห้องประชาสัมพันธ์ เข้าได้หรือยังคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราชาวชุมนุมพิธีกรและการประชาสัมพันธ์ค่ะ ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับดิฉัน นางสาวณัฐฐา ปุญญธนธรรมรงค์ ขึ้นห้องไม่ไม่ใช่ เราต้องไปยืนประจำจุดก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว <laughs> เราต้องไปยืนประจำจุดนะคะ เราเป็นกรรมการนักเรียน เราต้องไปยืนดูความเรียบร้อยหน้าห้องน้ำโอ๊ยตายฉันยังไม่ขึ้นเลยเธอ เขินมาถือกล้องคนเดียวเลย แต่ว่าตอนยืนประจำจุดเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นเราถ่ายอะไรไม่ได้เลย ไว้เจอกันตอนเราคุมเสร็จแล้วกัน บ๊ายบาย ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน ตอนนี้กำลังขึ้นห้องนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้องประชาสัมพันธ์มากันอยู่สองคน ตอนแรกมีสี่ใช่ไหม คนหนึงไม่มา คนหนึงมาสาย ก็คือไม่ทัน แล้วก็เลยสลับกันพูดอยู่สองคน น้องมหนึ่งได้พูดด้วยเก่งมาก <laughs> น้องเก่งมาก แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็ผ่านวันนี้มาได้ เยี่ยม อันนี้โฮมรูมค่ะโฮมรูม ดูซี่ดูเพื่อนในห้องเราซี่ นี่คือที่ปรึกษาเราสองคน คุณจะไปแล้ว ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ปาก็ ทำผมอยู่ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามค่ะทำอะไรกันคะ
กำลังเสริมสวยให้เล็บค่ะ
วินมาวะ
วินมันจะต้องวินมา
วินมาวินวา วินวาว้า ดูเจ้าของวินวา ตอนนี้ห้องเราเหมือนแบบร้านเสริมสวยอะทำผมหนึ่งนู่นทาเล็บหนึ่ง มีอะไรอีกอะ มีแค่นี้แหละเพราะตอนนี้เพิ่งกี่โมงคะ ตอนนี้เพิ่ง อ้าวเวลาหาย แปดโมงยี่สิบเอ็ด คาบแรกครูก็ยังไม่มานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายไปยาวๆเลย เดี๋ยวเราจะมาอ่านข้อวันอีกันนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ คาบแรก ทุกคนได้ยินเพลงไหมคะ คาบผัดจีนเนาะ ดูดูดู อันนี้คือตัวที่อยู่หน้าหน้าหน้าบอก ตัวนั้นทุกคนสีส้มๆเฮ้ยอากาศจีนพนันไปแล้ว เสียงมันอยู่วัดเลยนะคะตอนนี้ inner ทุกอย่างมาพร้อม ได้ยินไหมอะในห้องเสียงดังมากอาจจะไม่ได้ยินนะคะ
และเอา
แอบเขียนของเราเหรออาร์ตี้
วินดีเซล วินหน้าปากซอย
เล
สลักชื่อตัวเองิไว้สลักชื่อตัวเองไว้เร็วๆ
ก
เดี๋ยวสลักชื่อตัวเอง
เด็กห้องเรากินขนมกันเป็นว่าเล่นเลย
มึงเชื่อปะ กูทำผมเสร็จอะมีมาเต็มซื้อวิกได้เลยอะ
โอ๊ยกัดกัดกัด
ทำให้เราบ้างเด็ก
พี่ยังทำไอ้เหี้ยนี่ไม่สำเร็จเลย
เดี๋ยว คือเจ็บมากอีทรงเนี้ยเจ็บมาก กลับไปมาถักหมาเถอะ โอ้
กูไม่ทำละ เก็บกดไว้ อย่าได้อย่าได้ฮึบไว้ฮึบไว้
ฮึบ ฮึบ
อยากได้เปียเดียวแต่แบบเอารวมๆอ่ะ
เอามาเดินทีละ
玛丽这
พี่ว่าอย่าหาแกล้ง
玛丽
เจอ 水西
กู
玛丽这学期有哎
四门课
เอ้ยกูนึกว่าผีฟ้านะเนี่ยเมื่อกี้
四门课，
中
综合课、口语课、听力课和阅读课。
มึงกูว่ามึงต้องลบใหม่
มาดูนะมาดู นี่นะคะห้องเราก็จะมีคนหลากหลายแบบนี้ละค่ะก็จะมีเอ่อมี
แอปเบล
market นะคะมีเป็นแบบสี่ทับสอง
ไอโนนี้
market แล้วก็มีแบบ TikToker แล้วก็มีสี่ทับสองซาลอน มีทุกอย่างแล้วก็มีแบบเป็นแบบเอ่อ เรียกอะไรอ่ะ
ขอทิชชู่หน่อยได้มะ
เออมี makeup มีทีม makeup นะคะ
จะเช็ดปากหน่อยอ่ะ
เออแล้วก็มีทีมที่เป็น
เมย์ขอทิชชู่หน่อย
sport e-sport นะคะคือมีหลากหลายแนวมากนะคะทุกคน
บอกหยิบทิชชู่ตรงนั้นให้หน่อย
นี้น่าจะว่างจนถึงสิบโมงเท่าไหร่ สิบโมงสิบ
กระเป๋ามึงอยู่นะ
ก็คือไม่ต้องทำอะไรว่างๆเริ่มเรียนคาบสามเลยค่ะ
เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะเราหิวมากเลยค่ะตอนนี้แต่ต้องรอทุกคนสำเร็จก่อนนะคะ
เราเสร็จแล้วนี่เราก็พร้อมไปแล้ว
ไปค่ะเสร็จแล้วไปเลยค่ะ แต่เราไปกินข้าวกัน แดดแรงเวอร์
กูยังไม่ตาย
ดูดิ
อีดอก วะกูยังไม่ตาย
เป็นไรอะ เรามามอเติมตังกินข้าวนะคะทุกคน
มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันค่ะแดดแรงมากค่ะ ดูแดดสิคะ
โอ้ให้ไม่ให้ดูแบบ
ทันปะ
ไม่อยากไม่อยากเดินกลับลงออกัสเพราะออกัสยืนกินอ่ะนี่ดูดิจนออกัสกิน
เอ้ยเป็นว่าเขาถึงกับอายอ่ะ
อ่ะทำไมวะ
มามอ
กินกินไปตรงไหนอะ
ไม่ผิดเนาะ
ขอบคุณค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว
อิ่มมาก
จริงคือเรากินกันเยอะมากนะ จริงเรากินกันเยอะมาก
กินทุกอย่าง คือบางคนอ่ะกินโดนัทก็คืออิ่มแล้วแต่เราคือกินโดนัทปิดท้ายมื้ออาหาร
ใช่ค่ะทุกรอบที่เป็นก็คือกินแบบนี้ ทุกรอบที่กินก็คือเป็นแบบนี้ใช่ ไม่งั้น เราก็จะ ไม่พุงเยอะขนาดนี้ เรากำลัง เดินกับตึก เย
มาตา
้
มาตา
ทุกคนเขารีบมากเขาเดินไปนู่นแล้วอะเห็นปะ
ไอเดียร้องไห้สมองไอ้สัตว์ เดินไปดูอีกรอบ
อยู่โรงอาหาร มาตาแกล้งเพื่อน
ไม่ได้แกล้งอยู่กับออกัส ทุกคนค่ะเราเราห้ามมาตาแล้วแต่มาตาไม่ยอมฟังเราค่ะ ไม่อยู่กับเรา เราเราห้ามเพื่อนแล้วค่ะแต่เพื่อนไม่มีใครฟังเราเลยสักคน มันดับไปแล้วค่ะน้องววอ
ไม่เป็นไรค่ะมันมันยังอัดอยู่ น้องมาตาแกล้งเพื่อน
มึงแล้วเราจะแกล้งอะไรเราก็ต้องให้สำเร็จป่ะ เราจะมาโปะแตกตอนนี้ไม่ได้
ไม่เราอยากให้อย่าทำร้ายจิตใจเพื่อน
ใครโทรศัพท์หาย
เดีย
ไม่เศร้านะคะเขากำลังเดินมาแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนั่งร้องไห้อ่ะ มาตาเฉลยแล้วทุกคน
เออ ดีไม่ร้องไห้ค่ะ
โทรศัพท์กูมานะอะไรโทรศัพท์กูมา
เขา ซีเรียสกัน
มันร้องไห้แล้วเมื่อกี้ ยกเว้นกูอย่าเอากูก็ไม่เกี่ยวยกเว้นกูนะ
เราเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเรามีหลักฐานด้วยว่าเราเพิ่งรู้
ไม่จริงค่ะน้องวอวออยู่ในอุดมการณ์นั้นด้วยเราห้ามน้องวอวอแล้วแต่บอกน้องวอวอไม่ยอมฟังเรา
ไม่จริงเลยค่ะ พี่เมย์เขาใส่ร้ายหนู
เออเมย์อะใส่ร้ายน้องได้ไหม
ชิป้า
ใช่ไหมเออ
ชิป้าเออ หน่อยน่ารักสุดแล้ว <laughs> ใครทำอ่ะ ใครทำอ่ะ
การได้หมุนดิการได้หมุนดิ
แย่มากอ่ะ คนเยอะจัง Hello Hello it's me Hello
มาเดี๋ยวเรา
hear me
เราจะแพนกล้องไปให้ทุกคนดูนะคะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวติดพรบ
เดี๋ยวติดคนใช่
เราต้องถ่ายอย่างนี้ปะ
ถ้าไม่เห็นใครเลยค่ะ เห็นแค่เราสองคนนะคะ
อะไรอ่ะ
วินว่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานาเดียเบคอน
พูดสิพูดชื่อ
เอาออมเลค่ะ
วินว่าค่ะ
กนิษาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอะไรอ่ะ มันคือของเล่นนะคะทุกคน
ไม่ใช่มันคือเยลลี่ค่ะ
มันคือเยลลี่เหรอ
มันคือเยลลี่ที่เป็นรูปนี้ เป็นรูป เป็นรูปติ่มซำเพราะว่า
แกะกันเลยค่ะทุกคน
วินว่าแกะให้หน่อย
มามามา
ประกาศจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ประกาศจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
มาดูชั้นแรกกันนะคะอุ้ย
ในคาบเรียนที่ หก นี้ให้ลูกเสือเนตรนารีชั้นมหนึ่ง
ชั้นแรกนะคะ
มสอง และมสาม ลงมาที่สนามค่ะ
ซาลาเปาค่ะ
ในคาบเรียนที่ หก นี้นะคะ ให้ลูกเสือและเนตรนารีชั้นมหนึ่ง มสอง และมสาม ทุกคนลงมาที่สนามค่ะ
เกี๊ยว
เกี๊ยว
สำหรับรั้วกาชาดให้เรียน ไอ เอส และเข้าชุมนุมตามปกติค่ะ
เป็นซาลาเปาอันเล็กนะคะทุกคน
ประชาสัมพันธ์จากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้นะคะ ในคาบเรียนที่ หก นี้ ให้ลูกเสือและเนตรนารีชั้นมหนึ่ง มสอง และมสาม ลงมาซ้อมที่สนาม
ใครชิม
นี่นะคะ ซาลาเปาอันเล็กค่ะ
เรากินเกี๊ยว
ร้านติ่มซำนะคะทุกคน
เรากินเกี๊ยว
น่ารักมาก
อันนี้มันเป็นซาลาเปาใช่ไหม
อยากกินสีชมพูอ่ะ กินเลยได้ไหม
เราต้องเราป้อนเราต้องป้อนวินบาก่อน อุ้ยแมว
อุ้ย กินเองดีกว่า
ใช่จริงๆกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ นี่คนที่ซื้อมา ตายกูหน่อย อะไรอ่ะ นี่คือ
กินได้
คืออะไรอ่ะ
มันคือเยลลี่
ชิมหน่อย
อย่าบังแสงหน้าดำมากเลย
นี่ค่ะซาลาเปาเห็นไหม
กินด้วยดิ
ดูมันเหี่ยวอ่ะ อันนี้อันละเท่าไหร่ไหนบอกสิว่าอันละเท่าไหร่
กินได้จริงเหรอ กินได้จริงเหรอ
อันนี้อันละสิบบาทนะคะทุกคนสามารถซื้อได้ที่ตรงร้านถ่ายเอกสารโรงเรียนศึกษานารีวิทยานะคะทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะคือร้านหน้าร้านนะคะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปให้ดูนะคะ
ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านชื่อ
ถ่ายเอกสารค่ะ
ถ่ายเอกสารแอร์ศึกษานารีวิทยา
เขาไม่มองกล้องเลยค่ะ
เหี้ย
ถามว่าอร่อยไหม ดูหน้าเรากับอินวานะคะ กัดอร่อยไหม
อุ้ยแบ่งไหมแบ่งไหมแบ่งไหม
มันแบบรสชาติงงๆอ่ะ
กูเบี่ยงกูกินเอง
แล้วมัน texture แบบ
นี่นะคะเป็นซาลาเปาเนาะเห็นไหม
มันจะมีกลิ่นแป้งกับแบบแป้งกับอะไร เดี๋ยวมันตกนะกัสมันจะ ตกแล้ว เอ๊ะ
นี่นะคะคือซาลาเปานะคะเป็นซาลาเปาไส้อะไรไม่รู้ช่างแม่งคือไอ้ดอกแบบ เค้ก
กัดน่าเกลียดมากอ่ะ
วะ
เออ โอ๊ยมันต้องให้ให้เห็นดู
เดี๋ยวยิ้มหน่อย เอามากูจะ react มาตาแบบ มาตา มึง react เร็ว เหลือชิ้นสุดท้ายกูแบ่งกับอีพีทเมื่อกี้ มึงเร็วอีพี react นะมึงต้อง react มึง react ให้เท่าอีพีนะ เร็ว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 
อีอะไรเนี่ย กินได้เพชร
มึง react มึง react ให้มาตา react ให้มาตา react
มันคือซาลาเปาไอ้พีทฐานะ
มันคือซาลาเปาเร็วๆ
ไม่เอา
มึงให้เรากินอีกเหรอ พี่ใหม่ react มึงทำเพื่อกูมึงรักกูไหมอาปากมึง นี่อร่อยไหม มึงบอกสิมึงบอกไปสิว่าอร่อยมันอร่อยไหม มึงบอกไปว่ามันอร่อยไหม อร่อยค่ะ คน อืมดูซิอร่อยไหม เรียกว่าอร่อย บอกว่าอร่อยอร่อยไหมคะ
มันอร่อยมากเลยค่ะอืมอร่อยสุดๆเลย
อืม เขาไปแล้ว เขาหน้าตาดีมากเขาเขาคือที่สุดมึงเขาไปแล้ว อีนี่บังเฟรมรำคาญเวอร์อ่ะไปไปไป
อุ้ยอยากถือกล้องบ้างไม่ได้เหรอ
วีน่าเยี่ยมมากเลยอ่ะ
มางั้นมาดูหน้าเราดีกว่านะคะ อยากถือกล้องดีๆอ่ะแบบนี้ ใช่ค่ะเออทำไมถึงชื่อชื่อ ตอนเปิดคลิปออมพูดชื่อว่านะออมเลอะ
ออมเล
ทำไมถึงออมเล
เพราะว่าออมเล็ตตัดต่อเต่าค่ะ
<laughs> ออมเลตตตตโอเคเหลือออมเลนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปเรียนเอ่อวิชาการงานค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลย
นี่ค่ะเพื่อนเรา
ไปกันเลย
อุ๊ยทำไมเขามีตะข่ายอ่ะ
เออว่ะ
ต่อเสียงให้กูกัน
ได้
มึงต่อเลย
อะไรอ่ะ
สูงอันนี้
เราเข้าห้องกันแล้วนะคะ เอ๊ะไปเรียนกันดีกว่า
พวกสวิตช์ฟิวส์เป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามา วงจรที่มีสวิตช์ต่อเข้ามาปุ๊บเป็นการควบคุมให้เปิดปิดวงจรปิดวงจรเปิด วงจรปิดก็คือไปเปิดไฟวงจรเปิดก็คือไปปิดไฟ
อ๋อถูกแล้วนี่หว่า อันตรายไงไหม
ตีกระจกแตกเลยเหรอแล้วโดนครู เลยว่า มันจะไม่ได้เยี่ยมแล้ววันเนี้ย
บายบายหน่อยไม่ได้เลย <laughs> แก นางฟ้าไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน
นางฟ้าไม่บินหรอคะ
วันนี้ ปิดค่ะตอนนี้เรามีแบบมงกุฎนะคะเราเป็นเจ้าหญิง
อะไรเลยค่ะ
อ่ะเอามันก็ทาลงไปได้ ตอนนี้นะคะเราต้องสอบคอม เราต้องเข้าออกนะคะทุกคนแต่จริงๆตรงนี้เป็นมาตามาตาย้ายไปแล้วตรงนู้นแต่ว่าแต่เราต้องสอบใช่ไหม เขาให้ทบทวนแต่ว่า มันโหลดไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนมันไม่ขึ้นเป็นแบบนั้นอะมันไม่มีให้กด เศร้าอะอินเทอร์เน็ตช้ามากนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำข้อสอบได้ไหม เดี๋ยวต้องสอบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ เราสอบเสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นข้อเขียนข้อเขียนกี่ข้อกัน ข้อเขียนประมาณสิบข้อแล้วเราข้อตายประมาณยี่สิบข้อ คำถามแบบอะไรก็ไม่รู้ทุกคนใช้ความคิดเยอะมากเลยแบบ ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่หมดเวลาสอบเลยแต่ว่าเราสอบเสร็จก่อนเวลา เราก็รอคนอื่นสอบนะคะตอนนี้เราสองคนสอบเสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะอยู่แค่ๆไว้ อยู่เงียบๆนะคะแต่ว่าถ่ายรูปเล่นกัน ธงฟ้าม่วงเด่นเรื่องพื้นสง่า มีสัญญาคือสวชีวิตดัง หลังศึกษาพาชีวิตสู่ความหวัง รวมพลังตั้งใจเรียนและเพียรขยัน เรานักเรียนต่างประพฤติยึดวินัย รวมน้ำใจไทยภักดีสถาบัน รักชาติศาสนาองค์ราชัน พร้อมใจกันฝึกวิชามังชานา การกีฬาเชิงชั้นดาวเด่นพาลงเล่นของอยู่สู่ประชัน รู้แพ้รู้ชนะอภัยกัน การดนตรีนั้นเราไม่ด้อยน้อยกว่าใคร
ลูกสวรวมใจรักสามัคคี เรียนให้ดีชีวิตรวมรวมน้ำใจ เหยียดกระพือรวมกันแคว้นดินแดนไทย ทุกกันไปพวกเกียรติข้ามนำสว เกียรติกระพือชื่อดีเด่นเป็นน้ำใจ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรศึกษานารีวิทยา
นี้ด้วยคนที่ค่อนข้างที่จะเยอะเราเขินเราก็เลยถือไว้ที่มือ แต่ว่าอาการมีความแบบ
มันน่ามั่นใจหนึ่ง
ก็ใส่ไว้นะคะ
พูดอีก
เห็นสายตาที่เขามองเราปะ
กูมองอย่างนี้มึง
เขามองแบบ
เอ๊ะประหลาดเหมือนกันนะ
จะสองคนเป็นอะไร ดีนะเราถอดมงกุฎแล้ว เดี๋ยวเรากลับห้องของกันทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเรียกมาเดินตรงที่คนน้อยๆเอ้ยดูในกระจก ไม่เห็นวะ เราเห็นเงาสะท้อนตัวเองนะคะ แล้วมงกุฎก็คือเป็นแบบไปแฉกๆซึ่งตรงนี้ก็ คนไม่มีคนตรงทางเดิน
ไม่มีคนตรงนั้นเดินแต่มี
มีมีคนในสนาม <laughs> ก็มองเราเหมือนเดิม ทำไม เรามีความเก๋โก้ เออลงไปเข้าไหนเดียว
คิตตี้คารุอิวาตานาเบะเยเยมารุโกะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะ present นะคะ วิชาสังคมนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตอน present ออกมาเป็นยังไง นี่ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลย เฮ้ย
วันนี้พวกเราจะมา present เหตุการณ์ผลกระทบด้านบวกและด้านลบ ทางสังคมนะคะ สมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง. นางสาวคณิสาเลขที่ ยี่สิบเอ็ด สอง. นางสาวณัฐฐาเลขที่ ยี่สิบเก้า สาม. นางสาวธารินีเลขที่ สามสิบ สี่. นางสาวสุภมาเลขที่ สามสิบสาม
ได้ได้คุณคุณว่าเป็นนางสาวทั้งหมดใช่ไหม อ่ะได้ค่ะ
เหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบทางด้านบวกนะคะ ก็คือ
นะคะ เพราะว่าค่าเงินมันเขาเรียกว่าอะไรมันแลกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ ค่ะ ว่ามันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วสักทีควรจะมี reaction คือ วงการซีรีส์วาย คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้องทุกคนเก่งมากเลยนะคะ
คือคนมาเล่นอ่ะมันไม่ผิดหรอกเขาเขาก็มาเป็นนักแสดงหาเงินถูกไหมแต่สิ่งที่ครูมองว่าอาครูก็เป็นคนที่เคยดูบ้างเหมือนกันนะคะครูไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะแต่ครูรู้สึกว่า
เป็นตัวเต็งอ่ะเออเปิดคลิปมาก็แบบ
ในเมื่อเขามาหากินกับอัตลักษณ์
อ่านย่องว่าเซโอ เออโคตรเท่เลย
เขาเรียกว่าอะไรนะเอาพูดง่ายๆเอาบทบาทเกย์บทบาทกระเทยอะไรอย่างเงี้ยทอมดี้อะไรก็ว่าไปเนี่ยเอามาเล่นเขาควรจะตระหนักถึงคุณค่าอย่างน้อยๆคุณต้องเห็นค่าคนที่มันเขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องเลยนะ
เราเก่งมากมาตา จับมือ ตอนนี้ครูก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะจากที่เราพูดไปเมื่อกี้
อย่างน้อยๆตอนที่เขารณรงค์เรื่องพรบอะไรนะกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ถ้าเราไม่เห็นเราหรอ
ใช่ถ้าเขาไม่เห็นเราล่ะ ฮะเรามอง
อีน้องมองมอง แล้วทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะอุ้ย เราซื้อบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับบ้านแล้วเพราะแม่ก็มารับแล้วแต่ว่าไม่พอแค่นั้นเราต้องไปรับน้องต่อค่ะใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรับน้องได้กี่โมงไปดูเลย นี่นะคะเรารับน้องได้แล้ว ฉันร้อนมากฉันต้องวิ่งขึ้นรถเพราะว่าเธอคนเดียว ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้แต่ฉันจะตบน้ำให้น้ำไหลออกมาให้มันเลอะเสื้อผ้าเธอเธอจะได้โดนด่า กลับบ้านกันค่ะทุกคน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือดู low energy มากอะคือแบบรู้สึกว่าตาฉันจะปิดแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่า ไปค่ะไปค่ะไปกันค่ะของกินนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะ ถอดรองเท้า ใส่รองเท้า เฮ้ยใส่ไม่เข้า ตอนนี้เรากำลัง รอของเวฟ ข้าวเย็นเราเองทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวเย็นแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่อุ้ยใช้ได้แล้วได้แล้วพอดีเลย ไว้เจอกันใหม่ นี่ค่ะทุกคน ตาดา ไปกินกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่าตอนนี้เรากินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอจบจากตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะขึ้นไปอาบน้ำสระผมแปรงฟันแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็จะนอนตอนประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นมาเป็นเช้าวันใหม่แล้วก็ไปโรงเรียนเหมือนในคลิปที่เราถ่ายวันนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย
เป็น one night stand ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรัก ยิ่งรัก ยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจ